โอเค วันนี้เราซื้อ ช็อกโกแลตของ KitKat ช็อกโกแลตมินิ โฟร์ เอฟ Tinbox Blackpink ซึ่งซื้อมาจากที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะเซเว่นอีเลฟเว่นกับหัวเนาะซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น ในแอปออนไลน์ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูว่าจะได้อะไรขึ้นมา ทั้งสี่คนนี้ก็จะมีทิโซ โรเซ่ แล้วก็เจนนี่ แล้วก็ลิซ่าดูนะจะได้เราจะได้อะไร โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะแกะดูนะ แป๊บนึง ตั้งโต๊ะตั้งนาน ได้รูปใครบ้าง แปมแปมแปม ได้รูปลิซ่านะคะ โอ้ โอเค ได้รูปลิซ่านะ <laughs> แกะดู ว้า ได้รูปลิซ่าเลย นี่ สวยงามค่ะ ลิซ่านะ นี่ อ่า เป็นลิซ่านี่เอง คิดว่าจะได้รูปอื่นนะเนี่ย กลายเป็นรูปลิซ่า อ่า เดี๋ยวเราดูข้างในก่อน ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตคิทแคทอย่างนี้เลย อันเล็กนิดนึง นี่ กล่องหน้า กล่องใส่ปากกาได้ไหม ก่อน อ่ะปากกาก็จะหล่นลงมา อ่ะ กล่องใส่ปากกาได้ไหมลองดู อ่า ถ้าเอามาใส่ปากกา ไม่ได้ต้องใส่ของที่เล็กกับปากกาหรือเป็นปากกาด้ามเล็กไปเนาะ อ่า นี่เป็นช็อกโกแลตอะไรแบบนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบอัน โอเค ก็จะรูปนี้ โอเคเนาะ อ่า โอเค กันดี อ่า เรียบร้อยจ้า จะมีชื่อเพจหรือเปล่า นี่ชื่อเพจเห็นเห็น Love Sit Love Sticker นี่เห็นอะไรแบบนี้ Love Sticker นะอ่า Love Sticker Love Sticker คุณโอเค บ๊ายบายจ้า
มาที่เราซื้อมาจากแอปเซเว่นนะจะบอก แล้วก็ จะไปที่แอปเซเว่นแล้วก็ ไปที่ช็อปออนไลน์นี่กดตรงนี้เลยช็อปออนไลน์ อ่า เข้าไปค้นหาสินค้า พิมพ์คำว่า KitKat อ่ะ KitKat อ่ะ แล้วก็ ค้นหา นะแล้วเราก็จะเจอที่เราซื้อมา KitKat ช็อกโกแลตมินิ โฟร์ เอฟ Tinbox Blackpink ขละแบบเข้าไปแล้วก็ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทที่ออนไลน์น่าจะถูกแต่ถ้าซื้อที่ ช็อปแต่ว่าจะแต่ว่าต้องสุ่มลายแต่ถ้าซื้อที่พวกแอปใหญ่ๆพวก Shopee หรือ Lazada ก็จะมีลายให้เลือกอยู่ก็ราคาสองร้อยบาทขึ้นไป นี่ก็ว่าจะซื้อเพิ่มใหม่สามคนขาดไปสามคน โอเคตามนี้เนาะโอเคจ้า